เล่น Counter Strike
ว่าแล้ว
จัดไปเลยจัดไปเลยนี่
มันมีเหี้ยอะไรวะตรงนั้นนะกูอยากจะรู้
ไหนสรุปไหน ตรงนี้พี่ไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่มีเหรอ
ขอกลาง
โอ้ยตรงนี้นี่มันลานประหารชัดๆแต่ไม่มีคนลงเออดียัง
ขอกลาง แยก
ได้กูไปหาแล้วกันของเหี้ยดี
ไม่แยกสักคน
มึงเห็นในตรงนั้นมี3คนอ่ะ
พี่ออฟอะ
R99 มาฟากะ
เอาแล้วนายมาแล้วลูกซองชาร์จ
We're inside the ring. Got the positional advantage.
แล้วก็เล่นหมอเนี่ยแล้วก็ดูปืนที่เล่นดิ ปวดหัวใช่ไหม
ปวดหัวเนี่ย
อุ้ยที่บรรทัด ขอบคุณครับ หอยยะ ของดี หอยยะ นายต้านาย
มาดิว่าไอ้คู่เว้ย
มีแรม เพจ
Rampage here.
อุ้ยขอได้ไหม
มาดิ
เอาไปสิ
กู กูทำอะไรไม่คือ
มาดิวะไอ้คูเลอร์ไอ้หนังหมา
เฮ้ย R301 นะ
Dibs.
ต่อยทะลุท้องเข้าไป
เกราะ2ผมครับ โอ้เกาะม่วงผมครับ
New kill leader. Watch your six. Got an Evo shield here. Level 2.
ไม่มีสิ่งใด
Mastiff here.
ดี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 
โอ้เยอะจังวะ
ตายอ้อละไทย
Shield, shotgun bolt here. Level 3.
โอ้
ไปกดรอบหน้านะเพื่อนอย่าเพิ่งกด อ่าฮะ
ค่า SMG
ใจเย็นๆเดี๋ยวทำไมมึงปาใส่แต่กูวะไอ้เหี้ยคูเลอร์ไอ้สัตว์มาดิวะ กล้วย ต่อยรัวๆต่อยรัวๆ
โอ้มีแมงให้ฟาร์มด้วยจ้า
ต่อยรัวๆ
อ๋อลาลาลาเหรอเฮียกูนั่งฟังตั้งนานว่ามันเพลงอะไรวะ
ก็ฟังอยู่อันเนี้ยมันเพลงที่อะไรวะ ฟังไม่ออกสักที
กูไม่ใช่นักร้องมืออาชีพเหมือนมึงไงชิงมึงไม่ต้องฟังหรอก
ไม่มันเสียงมันกระตุกไงกูเลยฟังไม่ออก
เอ้ยทำไร
โอ๊ะ
ว้าว
ทำไมทำไมโอ้โห
เรดดอท
กดเลยละกัน
เว้ ยกู ลืม
Extended heavy mag here.
อ้าวเอาคูณสามไปดิ
ครับคูณ3 ไอ้เหี้ย
Ammo up.
เฮ้ยเอามาเอามาเอามา
เอาไปเลยเอาไปเลยไปเลย
Dibs.
Double Rising Rush
เฮ้ยกลัวคูณสามไปเหรอ
double
อยากได้กล้องอ่ะ
ไม่นะ
เดี๋ยวไป
มีคนอ้าวคือเอาครับคูณสามเหรอ
อืม
ขอโทษ
We're inside the ring.
เอาไปให้เช ลนั่น
One less thing to worry about.
เออ
เอาเหรอเอานะ
เอา
Let's explore this way.
ขอ
เออ
อ้าวเหี้ยกูไม่มี
ช็อตกันจะได้มีกล้อง ไปส่องไกลไง
โอ้โห
Still have love to have you.
อะไรปังปุริเย่เลยวะ
โอ๊ยทำไมกูไม่ครับวะคูณสามอ่ะ
เดี๋ยวค่อยครับตู้หน้าก็ได้
ไม่ทันละกลับมาแล้ว
ตูล่ะ
Crafting. Give me a sec.
ดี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 
Care package coming in.
เราเปิดกูเยอะไปปูเนี่ยไอ้เหี้ย เรียกว่าเธอไหมเนี่ยไอ้สัตว์อุ้ย magazine
Void running. Optics here. Sniper.
Sniper
Gotta hop up here. Tempo.
Tempo อุ้ยของดีเลยนะครับ
กู เมื่อกี้กูครับคูณสามมาแล้วด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ไม่บอกกูเนาะ
นี่เราขยันตีเงี้ยวมือครับ
นะลายแมงมุมป่ะ
ตีไว้
ล่าแมงดีกว่ามั้ง
คูณสามอยู่นะครับ
เฮ้ยมึงตั้งตัวเร็วไป
แมงมุมเยอะจังวะไอ้เหี้ยตรงนั้นอะ
ควาย
หืม
แมงมุมเยอะจังวะ
สอง สองร่อง
บอดหนังหมาบอดหนังหีไอ้เหี้ย
นี่มันสอง
ลากไหม
ไม่ล่าหรอก
ลากหัวคม
โอ้กูจะเอาเก็บมันเทคยิงอะ
พ่อของเล่นนะไอ้เหี้ย
ๆขอ damage หน่อยเออ
ขึ้นคิวแม่งตั้งตัวทันไอ้สัส
กระสุนหมด เยอะหมดเลย
เห็นตั้งตัวได้คุย
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ไอ้เนี่ยบอทคุย แต่โทริยาม่ากูขอต่อยมึงสักหมัดดิ ทำเกมได้ซึ่งปีที่แผลเลยเว้ย
กล้อง ขอบคุณครับ
เอาหมดแล้ว
หมดแล้วแต่มีอีกลังหนึ่ง
แล้วมาแล้ว
จะไปไหมล่ะ
Extended energy mag here.
ไปสิ
Level 3.
เพราะว่ามันไม่มี Hello from me on the side กูก้มแล้วกูก็ยิงมันยังง่ายกว่าเยอะเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย อยู่ไหนเหี้ย
อะไรวะ
อุ้ยเหี้ยเต็มหัวกูเลยสัตว์ตกใจ
หมดยัง
หมดแล้ว
แล้วดังงั้นอะหมดแล้ว
ผม อุ้ยอะไร
นี่คูณสอง
วงมาแล้ว
มีอะไรไหมเนาะ
ทำไมมันไม่มีกระสุน light drop วะ
นี่ไง
Shield cell here. Cancel that.
ชิลเซลนะ
Light ammo here. Listen, let's here.
ไอ้ก็นี่ไงอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยไม่ให้ดูดิ
เก็บไม่ได้ เก็บได้ละ
Give my shields a recharge.
กูพยายามติ๊กมันติ๊กไม่โดนติ๊กแต่ซิลอะ
ไป ไอ้เหี้ยกูไม่มี
New
เอ้
ฮิวนี่หว่า เอาฮิวมากระเป๋าอันนึงเคไป
หลบก็ไว ตีก็เร็วพ่อมึง สร้างให้มันเป็นตัวปกติไม่ได้ไงวะ
ไม่มีสิ่งใด
ฮะ ที่เอามันสไลด์ลงไปทำไมอะ
ตีดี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 
เก็บกระสุน
โอ้ไม่ได้เก็บไฟมาอีกละ จะเลยแล้วกู
อะไรเก็บไฟใหม่อะไรวะ
ใช้ลำเพจ
เดี๋ยววาง airdrop แป๊บ
อะไรม่วงๆอ๋อทางนี้อีกแล้วทางเดิมนี่หว่า
Got a replicator coming in.
ตีดีตีดีตีดี
<laughs> หัว ไอ้ดับลงหัว
ว้าวของม่วง
Got an Evo shield here. Shield cell here.
นี่
Extended light mag here.
แม็กทอง
Level 4.
เออไม่ทองเลยโอ้ยอ่า ของดีกันครับเนี่ย
ทองไร
ไม่ได้ใช้อ่ะ
ผม
ว่าแล้วเว้ย
ไม่ได้ใช้เฮ้ยอะไรม่วงๆ
วิเชีย
ว้าว
อยู่นะ
หมา
เรียกผมว่าเคสเซน double mag ทองนะฮะ
หมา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 
เบส เบสบล็อก เบสบล็อกเบสบล็อกอะ
<laughs> ชอบเมื่อกี้อ่ะ กูยิงนัดเดียวยืนยิงหัวเปี้ยงเดียวหายไปเลย อะไร อะไรอะไร คนตายแล้วมันเป็นเฮียอะไรมันต้องมีคนตายในรังเฮียอะไรเลยวะ
เออ นั่นดิ
กู้กระเป๋า
ร้องอะไรร้องอะไร
โอ้ย
ไอโอเคน
เย้ยหลัง
พลังขึ้นตุย
นี่ไงไฟไม่มีให้กูด้วย
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
อีกตัวนึงอยู่ตรงนู้นอ่ะ
หรือเปล่าวะ
ใช่อีกตัวนึงอยู่ตรงนู้นได้ยินเสียงอยู่
ตัวอีกลังหนึ่ง เนี่ย อีกลังหนึ่ง
ได้ยินเสียงกว่า หมด
เรียบร้อย
ตอนเราวิ่งจาก
shotgun อะ พอใช้ shotgun อะ
หืม shotgun มี ไอ้เป้าทองแล้ว
อ๋อใส่ไม่ได้เหรอ โอเค
Boosted Reload
อู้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 เอา
คนปะวะ อ๋อกิ่งไม้
ร้อยครับ
ใบไม้นี่หว่ากูนึกว่าคนโหย
เชิงกิน กระสุน Energy บ่มี
มีไฟให้ไหมอ้าวไม่มีไฟให้เลยเหรอ
อืม
อ้าวไม่มี
ตัวนู้นมันเปิดไป
โอเคนะ
ไฟให้เลย
แล้ว
Let's reposition here.
ขอไฟหน่อยครับ
หึ
มันเปิดไปแล้ว
ไปแล้ว
ก็ไฟไง
ระเบิดอะเธอไหม
ใช่
ไม่ได้เก็บไว้เลยไม่ได้ใช้อะ
เผื่อต้องได้ใช้
กูมีอันหนึ่งอะ
เผื่อต้องได้ใช้เฉย
นี่
นี่ไง
อ๋อ
ส่วน Energy ไม่มี
We're inside the ring. Got the positional advantage.
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงลากูนแล้ว
หึ
ลากูน่าเซกันต้องขึ้นไปข้างบนไปกันขึ้นปืนแม่งเลย
เราเล่นหมอใช่ไหมโอเคกูไม่ได้เก็บยาไปเยอะ
เล่นเลยนะ
โอเค เล่นหมอ
หมอที่ วิ่งไป
Care package incoming.
แล้วก็แตกแรกกัน
Y'all earned this. Just watch your backs.
เออจริงด้วยเนี่ย กูเก็บยามาไม่เยอะด้วย
ไม่มีสิ่งใด
ออฟแย่
โอ้ยแล้วกูตกมาอีกปืนหนึ่งเนี่ยนะ
เจริญ
ปิ้ว
I am number one ไอ้สัตว์ number one น่ะรู้จักว่าเอากูเอง
มีคนไหมวะแถวนี้ชอบมีคน ละมังไม่น่ามีใครมา Energy หน่อยครับ
มาเธอไปกันอ๋อนี่ไงเดี๋ยวละ
เธอไหม
เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรไม่รู้ airdrop มั้ง นู้นอ่ะ
Medkit here. They help, to say the least.
เออน่าจะเป็น airdrop แหละ
ไอ้ตรงนี้อีกแล้วเหรอ
ตรงนี้ตลอด
เดี๋ยวสี่ตีแล้วสี่ตีแล้ว12 คน
สี่ตี้กูยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยอย่างยิงหมา
<laughs> ก็ดีแล้วก็เจอเดดบ็อกเฉย
โอ้โห ช้าง
Gotta hop up here. Turbocharger. We're inside the ring. One less thing to worry about.
เธอบชาร์จเจอ
คือแมปมันสูงมันต่ำจนกูโฟกัสไม่ได้แล้วกูจะดูอะไร
เนี่ย นี่คือ
คนเหรอ
เออ
อะไรเฮ้ยมีคนว่ะ
นู่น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 
แป๊บนึงกำลังไป
คนนึงคนนึง
Replicator touching down.
เฮ้ยมันเห็นพี่แล้วว่ะ
คนนึงมึง
อ้าว
ก็แดง
เอาบวกกันเหรอ
กูยิงแล้วมันเห็นไง
ตรงนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
เกาะทองว่ะ
เห็นก่อแดง
มีคนนึง
หลังนั่นอ่ะ
มาที่เปล่า
Never mind. Target spotted.
Near me. Take the fire.
ไป
Reload.
เฮ้ยน็อกแม่งมีคนพุ่งมาหาเราคนหนึ่งไอสัตว์
Down to target.
ตายไปแล้ว ยิงหน่อยดิเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
Safety's off, folks.
ตายไป เหี้ย
Enemies here. Give me a sec.
กูก็ให้กูฟินิก
Recharging shields. Tango killed.
แป๊บนึงนะพี่ ขอ ชาร์จโล่หน่อยชินหลบ
โอ้ยเหี้ย
Give me a sec.
กูเฟสนี้ แล้ว
Recharging shields.
กูติดของก่อนแดงเมื่อกี้แน่นอน
กอดทองตัวหนึ่ง อีตัวนั้นก็แดงเหรอ
มีตัวแดงอ่ะ
เย็ดแม่ เอาแม่เดี๋ยวกูสลิงเข้าไป อยู่นั่นตัวหนึ่ง
Hostile, my marker.
แล้วก็อยู่หลังนั้นตัวหนึ่ง
พี่มีระเบิดนะ
กูมีอันติ นั่นตัวหนึ่ง
My marker.
ว้าวคาบ้านนี่ไอ้หงแดงเลย
อุ้ย ใช่คาร์เบอร์
Shields are recharged.
ไม่ความไม่ถึงสักอัน
แดงทั้งชุด
เฮ้ยมีคนมามีคน มา
Got company out there. Putting lead down range.
ถอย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  ถอยถอยถอยคนมา
Let's relocate here. Old Painless knocking at the door.
ถอยทุกคน คนมาซ้อน
แล้ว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 
โอ้ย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 สัตว์เอ้ย ถอยไปไหนวะ
มันมีคน
เอา คนละทางเลย
เข้ามาหาที่ดีกว่า
อ่ะงั้นขึ้นสลิงไปที่เดิมมันนะ
เฮ้ยมีคนวาร์ปมา
Spotted.
เฮ้ย
กูนี่ไปอ่ะ
แป๊บนึง
Care package incoming.
มันเปิดอันติ
ขึ้นมาบนนี่ไหม
บันฮาเบิร์นติ ผมละ
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ดับ
กระสุนทองไม่ช่วยเฮียเลยเลย
เฮ้ยมีคนขึ้นมาทางนี้
กระสุน
Hostile. Danger close.
ศูนย์สไนกูจะหมดแล้วอ่ะ
บอกข้างในยังโอเคกว่านะ
เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย
มันจะตายหรือใครตาย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งช่วยหน่อย
ไหนวะ
Giving him the chin.
ที่กูเนี่ย
ที่พี่อยู่ด้านล่างอ่ะใช่ปะ
หาไม่เจอว่ะ
มันบนเหรอ
Reloading.
บนเหรอเชียว
มันลงไปแล้วอีกตัวหนึ่งบัตรหาเอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยชินชิน
เฮ้ย
โอ้ยเคยตาย
สวยสวยสวย
กูไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
Give my shields a recharge.
เฮ้ยสักอะไรมา
เออสอง
อาจารย์หมัง
Healing.
จนมัง
จันหมัง
Watch my back.
หมังไหนวะเนี่ยหมังสีสู
หมังเซโซ
เจล
หืม
เจล Desert มึงเป็นลายไม้หรือเป็นลายอะไรนะ
อะไรดีเซิร์ต
ดีเซิร์ต 200 บาท
เป็นลายคลื่นเคเบิล
Kraber here.
อ๋อลายขึ้น
คาบ้านชิน
ระเบิดไม่มีให้กู
This baby's got everything you need.
ชินเปล
ให้กู
Handle it.
สไนดิ
ชินคาบ้านครับ
ได้สิตรงนี้เหรอ
จะยิงโดนปะวะไอ้เหี้ย
โดนต้องโดนเหี้ยเหลือสี่นัดเนี่ยนะให้กูอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่เอาดีกว่าสี่นัด
ใช้ไปให้หมดใช้ไปให้หมด
อู้กอแดงอ้าว เอากอแดงไปเหรอ
ชินเอาเกาะไอพี่เอาเกาะเหลืองก็ได้
โอ้แล้วกูอยากใช้ Charge Rifle กูอะ
งั้นมึงเอามาให้กูปะล่ะงั้นเอามาให้กูก่อนเอามาให้กูก่อนเดี๋ยวกูใช้ให้หมด
ช่างเถอะ ปืนจะหมดละเอาไม่ไปก่อน
เดี๋ยวกูใช้ให้หมด
เกาะทองเหรอ
ไม่ใช้หมดเลย
นี่อยู่ตรงนู้น
อ้าวเหี้ยอันนี้หายไปไหนละ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเจอละ
โอ้ย
โดนเก้า
โดนด้วยเหรอ
<laughs> โดน
หาไม่เจอแล้ววะ
เต็มเข้าหัว
เฮ้ยเห็นละ
มันมีไอ้นั่นอะไรไม่รู้อะ
เนี่ย
ยิงไปไม่โดนหรอกกูพูดตรงเลยกูยิง
บ้านนี้บ้านนี้
เก้า
เฮ้ย
สิบ
หนาวว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เก้า
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดไอ้สัส
อยู่ตรงไหนอะพี่ติ๊กหน่อยดิ
อยู่ต้นไม้ใกล้ๆนี่แล้วมันวิ่งมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ไง
เนี่ยเฮียบัตรเฮาสแกนมาละ
28อ่ะ เอาเดเออ
อุ้ยอยู่นั่น
Tango spotted.
ตายหนึ่ง
Down to target.
ไอ้เหี้ยโบเช็ค
โอ้ยกระสุนกูโลพอดีอะ
เข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้ว ล้มหนึ่ง
ตรงนั้นน่ะล้ม โอเคน็อกอีกหนึ่ง
Tango down. Heads up, dropping the pain.
เรียบร้อยพี่เก็บ
ฉันคือเทพเจ้าเทพเจ้าอยากโดน
หลัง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 เลย
ใช่หลังนั่นน่ะ
ตบมั้งไง
เออ
กามิเพื่อน
โอ้ยตายหมดไอ้สัส
อย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> กูเนี่ย
เออ
เฮ้ยอีกสองตีอีกสองตี
Only one squad left.
โดนกูไอ้เหี้ยมึงโดนกู
เดี๋ยวพี่สั่ง AirDrop มา
โอ้ยชินเอาคูณ3ไปเหรอเอานี่ไงขอบคุณครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มี AirDrop Delivery มา เอาว่าแม็กทองว่า
เชี่ยลุ้นหน่อยลุ้น เอาว่าเคสเซนเดอะคาบ้านหน่อยเหี้ยโดนหงแดงไง
อะไรอีกวะ
มีไฟอีกปะใครมีไฟอีกปะ
กูมีอ่ะอันหนึ่ง
อยู่ในอีก
ไหนอะไม่เห็นละ
คน อีกคน
เทพ
โยนไปลูกไหน
สองคน
หรอ
เหลือ2คนเหรอ
เอายังไง ไฟกูจะ
ไปกลางวง
พี่จำได้ว่ามันอยู่หลังหินตรงนี้นะไม่รู้จะอยู่เปล่า
หมดแล้วแหละ
Frag out.
ให้กูเฟดแล้วก็อันนี้ไปดูปะ
มึงเฟดมึงตายแน่กูบอกเลย
ไอ ไม่เฟดแล้วก็อันนี้ไงอะไรวะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว
Over there.
พอท่อไง
ไหนปักดิ
นั่นน่ะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
Arc star out.
ปักไปลุยมันได้นะแต่จะชนะเปล่าไม่รู้
นั่นตรงนั้นน่ะ
ไล่ละ
พี่ไม่มีระเบิด
ต้องค่อยเข้าต้องค่อยไปอ่ะ เพราะว่า วงสุดท้าย แรงมากต้องเข้าวง
อีกกี่วิวะเฮียอีก22 วิเองอะ
พี่ดูให้ว่ามันยังอยู่ที่เดิมไหม
แหมทำเป็นฉลาดแล้วมึงไอ้บอทไอ้หำฉลาดเหรออยู่ดีๆก็ฉลาดเหรออยู่ดีๆก็กินปลามาเหรอมึงอะ
นั่นไง
Hostile over there.
ตัวหนึ่ง
ที่เดิมเหรอ ตัวเดียวเหรอ
ใช่
ไปเลย
ก่อแดง เจ็บอยู่
แอช
แอชโฮ
เฮ้ยเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อโอ้
motherfucker ทีมงานโอ้โหยังเก่งฮะโอ้เคสเซนคาบ้านเมื่อกี้ฮะยังเท่เลยเฮีย3ตัวตายหมด
สุดยอดเลยครับผม
โอ้โหไฮไลท์เลยเมื่อกี้ไฮไลท์เลย
โคตรเท่
ตามเมื่อกี้
You are the Apex Champions.
กูไม่ทันได้นี่ด้วยเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยกูอยากให้มึงดูมั้งเลยเดี๋ยวกูเอาอัพคลิปเดี๋ยว
อะไรวะ เรียกว่าอะไร
เราไม่ได้ทำ
ไม่ทันได้ กูไม่ทันได้อะไรทำอะไรวะ
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
ไอ้
โอ้โห
โหค่าหนึ่งถ้วน
นี่ฆ่าสักตัวดิ